โดยภายในงานกัลยาณมิตรวีนามาสุข ได้จุดเทียนธูปบูชาพระพุทธและบูชาพระธรรม ส่วนกัลยาณมิตรไข่มุกโอกามุระ จุดธูปหน้ารูปเหล่าผู้วายชน ก่อนที่คณะสงฆ์จะได้สวดพระพุทธมนต์บทธรรมนิยาม ส่วนคณะเจ้าภาพก็ได้ทอดผ้าบังสุกุล และถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ จากนั้นพระมหาสำรวย อิทธินาโถ ท่านประธานสงฆ์ได้นำคณะสงฆ์ให้พร เพื่อความเป็นสิริมงคล และอุทิศบุญนี้ให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว นอกจากนี้ท่านประธานสงฆ์ยังได้นำทุกท่านนั่งหลับตา เจริญสมาธิภาวนาร่วมกัน ทั้งยังได้ประกอบพิธีจุดประทีปและถวายดอกไม้ บูชาธรรมพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร เป็นกตัญญูบูชาธรรม ซึ่งบรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่น และทุกท่านต่างมีความสุขที่ได้มาสั่งสมบุญ สร้างกุศลให้กับตนเองและหมู่ญาติร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ